รอบวันนั้นนะครับ
ก็พนักงานอัยการก็จะมีการ นัดเพื่อที่จะพาตัวผู้ต้องหาทั้งห้าคนนะฮะในคดีแรกบุกรุกครั้งที่หนึ่งมีผู้ต้องหาห้าคนรวมทั้งผู้ตายด้วยไปพบในวันที่ หกมีนาคมที่จะถึงนี้เก้าโมงเช้านะฮะนะครับอันนี้คดีแรกนะครับนะครับคราวนี้เมื่อผู้ต้องหา เสียชีวิตไปหนึ่งท่าน นะสิทธิ์ในการดำเนินคดีอาญาของพนักงานอัยการก็สิ้นสุดไป นะครับเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาครับ
การนัดวันที่ หก มีนาคมเนี่ยฮะทางฝั่งของคู่กรณีเนี่ยคือหมายถึงว่าทิศทางของคดีเนี่ยเขาจะต้องถูกดำเนินคดีหรือว่ามี
เพิ่มเติมอันที่สามคือสั่งไม่ฟ้องเพราะฉะนั้นแนวทางในการใช้ดุลพินิจในการออกคำสั่งก็จะมีสามแบบ นะครับในคดีแรกที่มีผู้ตายในคดีนี้เป็นผู้ต้องหาด้วยคนหนึ่งครับ
คิดว่ามันจะเป็นความ
ครับก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะฮะ วันนี้ผมทนายเดชาในฐานะทนายความของอากูนะครับแล้วก็น้องซัน ซึ่งเป็นหลานชายนะฮะแล้วก็ทนายกุ้งทนายนวยพรนะครับ ก็อยากจะแถลงข่าวเพราะว่าวันนี้ ได้มีคู่กรณีท่านหนึ่ง นะครับได้ ฆ่าตัวตายนะครับทางเราก็มีความรู้สึกเสียใจนะฮะต่อการถึงแก่ความตายหรือการเสียชีวิตของเขานะฮะ นะครับแล้วก็ทางอากูเนี่ยก็ได้แจ้งมายังผมนะครับ ว่าอโหสิกรรมให้กับผู้ตายนะครับแต่มันมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องที่ทนายความของ ผู้ต้องหาและทนายความผู้ตายเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์สื่อในเชิงใส่ร้ายอากู ใส่ร้ายผมแล้วก็ใส่ร้ายสื่อมวลชนทำนองว่า อากูแล้วก็ ทีมงานทนายเดชาแล้วก็สื่อมวลชนเนี่ยเหมือนร่วมมือกันใช้สื่อมวลชนเนี่ยนะครับ ไปกดดัน นะครับจน ผู้ตายถึงแก่ความตายอันนี้เราปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวจะให้ทาง หลานชายอากูซันพูดถึงเรื่องผู้ตายแล้วก็เรื่องคดีความต่างๆสั้นๆนะครับ ว่าเรามีความรู้สึกยังไงอะไรวันนี้นะครับที่เขามาผูกคอตายวันนี้นะครับ
ก็ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจให้
พูดพูดดังดังพูดพูดดังๆพูดดังๆไม่เป็นไรมองไม่เลยครับ
ครับผมก็ก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจกับทางผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็คุณเอ๋แล้วก็ญาติญาติพี่น้องเขานะครับผม ก็เรื่องแบบเนี้ยเอาจริงก็ไม่อยากให้มีใครเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ คือทางเราเนี่ยก็ พร้อมที่จะรอเจรจาหรือรอไกล่เกลี่ยกับที่ทางศาลอะไรเงี้ยครับผม ก็คือเราก็ไม่ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนหน้านี้ครับผม ก็แล้วที่ทาง ทนายฝั่งนั้นกล่าวโทษฝั่งเราว่าเราแบบเออแบบใส่ร้ายอะไรเงี้ยครับก็เหมือนพยายามจะใช้อำนาจสื่ออะไรเงี้ยครับก็ เอาจริงผมว่ามันก็ไม่ค่อยโอเคนะครับคือเพราะว่า ทางฝั่งผมเนี่ยก็รู้สึกไม่โอเคเหมือนกันเพราะว่ามันมีผู้เสียชีวิตมาเนี่ยเราก็ไม่โอเคเหมือนกันครับ ครับผม
นะครับ มีอะไรอยากถามได้เลยนะ
อืม
เท่าที่ผมทราบนะฮะคุณพลกิจนะฮะขออนุญาตเอ่ยนามนะสามีของผู้ตายเนี่ย นะพร้อมกับสามีของคุณมาลีผู้ต้องหาคนเนี่ยได้มาพบกับผมนะครับและโทรศัพท์มาติดต่อกับผมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง เขาก็มีความเขาเรียกว่าสำนึกผิด นะในการบุกรุกเข้าไปในบ้านของอากูเนี่ยเขามาหาผมแล้วก็เขาก็ยินดีที่จะแสดงความรับผิดชอบด้วยการชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด ที่มาหาผมนะแล้วก็ติดต่อไปยังอากูก็ต้องการที่จะเข้าไปกราบอาอากูก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ย เขาพยายามหลายครั้งแล้วผมก็พยายามเป็นคนกลางในการคุยกับอากูอยู่นะฮะนะครับเรื่องค่าเสียหายเรื่องคดีอะไรต่างๆเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันยังไม่จบสิ้นเนี่ยก็ทำให้เขาเกิดความเครียดนะครับ
หมายถึงว่าก่อนที่เป็นข่าวหลังจากเป็นข่าวข่าวเริ่มซาลงก็คือมีตลอดเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่ครับทางสามีของคนตายเนี่ยนะมาหาผมนะนะครับแล้วก็มายกมือไหว้มาขอโทษอะไรต่างๆสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็เสียใจ นะครับ
ตัวเข้ามาเองด้วยป่ะ
มาเองครับมา ผู้ตายไม่ได้มาสามีเขามา
อ๋อ อ่า
พลกิจมาแล้วก็สามีของคุณมาลีผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งมาครับ
อืม
พยายามที่จะมาเยียวยาค่าเสียหายแล้วก็มาเสนอว่าเขาจะถอนคำร้องครอบครองปรปักษ์ ออกจากสารบบความนะฮะคนที่ร้องครอบครองปรปักษ์นี่ไม่ใช่ผู้ตายนะเป็นพี่สาวของผู้ตาย นะครับ
แล้วทางนั้นเขาก็บอกว่าจะถอนฟ้องถอนฟ้องคดีที่ฟ้องปรปักษ์มาครับ ก็แต่ก็ทางเราก็ตรวจสอบตลอดเขายังไม่ได้ถอนเขาบอกว่าจะถอนก่อนเยียวยาด้วยซ้ำเพราะว่าเขาเหมือนเขาสำนึกผิดทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ทางทางเราตรวจสอบมาก็ยังไม่ได้ถอน แล้วก็เหมือนว่าก็ยังพยายามเหมือนทางนั้นเขาก็พยายามจะติดต่อมานะครับ ทางเราก็ยังพูดก็พูดตรงๆว่าก่อนหน้านั้นก็ยังโกรธอยู่ เพราะว่ามีบุกรุกมาซ้ำซ้อนเนี่ยครับ
เอ่อ เหมือนกับว่าตอนตอนที่เขามาไกล่เกลี่ยเนี่ยครับพี่
ครับ
เขามีการพูดถึงเอ่อคุณพานุมาตรไหมครับว่าว่าคุณพานุมาตรแบบเครียดจนมีอาการ อย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่เขาเขาอ้างถึงไหม
เอ อคุณพานุมาตรเนี่ยสามีเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องคุณพานุมาตรนะพูดถึงเรื่องที่ว่าเขาสำนึกในการกระทำแล้วก็ยินดีที่เยียวยาค่าเสียหายทั้งหมดแต่ว่าคุณพานุมาตรเนี่ยได้ติดต่อไปทาง น้องซันแค่ นะครับแล้วก็มีการส่งข้อความสุดท้ายก็มีอยู่นะแต่ผมก็ไม่ได้เอามาแสดงนะ
คุณพานุมาตรเป็นคนส่ง
อ่าส่งข้อความสุดท้ายว่าทำนองว่าทำบุญให้คนป่วยอะไรทำนองเนี้ยนะคือหมายถึงว่า เหมือนให้ยกโทษเขาอะนะข้อความเนี้ยมีเป็นเป็นแชทไลน์นะฮะ
เป็นเป็นข้อความที่คนมาส่งส่งโดยตรงไดเรกตรงให้ทางทาง
อ่าส่งมาก่อน ก่อนก่อนที่แกจะผูกคอตายเนี่ยนะมันเป็นข่าวในวันเนี้ย
ประมาณกี่วันครับ
อ่าส่งมา ผมเพิ่งได้มาเช้านี่เองจากลูกน้องนะ อ่าส่งเป็นข้อความสุดท้ายทำนองว่าทำบุญให้คนป่วยเอ่อเหมือนทำนองว่าเขามีโรคประจำตัวอะไรอยู่เราเราไม่ทราบ นะครับเหมือนเหมือนทำบุญให้เขาอะไรเงี้ยเขาพยายามที่จะขอโทษ นะครับ
ครับ
แสดงความจริงใจผู้ผู้ผู้ตายเนี่ยพยายามพยายามจะขอโทษ เหมือนให้อภัยเขาอะนะครับ
ตัดกลับไปที่ทางฝั่งของอากูกับกับคุณซันนี่คือ
เครื่องมืออะไรของผมนะและนักข่าวทุกช่องนะที่มาช่วยเหลือน้องซันอากูเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียง เพราะการไปบุกรุกหรือแย่งบ้านคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ นะและเป็นประเด็นสาธารณะเพราะทุกวันเนี่ยตามหมู่บ้านต่างๆมีบ้านร้างเยอะ ถ้าเกิดได้ทนายความที่ไม่มีคุณธรรมนะสมมุตินะ ก็จะไปแนะนำให้คนไปบุกรุกบ้านคนอื่นมันก็จะเกิดความไม่สงบในบ้านเมืองเพราะนั้นการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนเนี่ยเป็นการนำเสนอข่าวปกตินักข่าวไม่ได้ไปบีบคั้นจนผู้ตายถึงแก่ความตายอันเนี้ยสิ่งที่ผมแถลงข่าววันนี้อยากจะบอกอยากจะบอกพี่สังคมนะครับ
แต่เมื่อเช้าในการที่จะต่อสู้
ก็มันเป็นซะอย่างนี้นะครับนะประชาชนทุกท่านนะมันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าถ้าเราไปแจ้งความปกติเนี่ยตำรวจเนี่ยทำงานช้ามันเป็นที่รู้อยู่แล้วทุกวันนี้ เพราะในการการร้องเรียนสื่อมวลชนเนี่ย ซึ่งเป็นปากเป็นเสียงเนี่ยเป็นเรื่องที่ปกติเป็นการใช้สิทธิ์โดยชอบแล้วก็ตอนที่เขามีการไป ดำเนินคดีครั้งแรกเนี่ยมันก็เป็นข่าวก็ก็เหมือนกับการนำเสนอข่าวปกติ นะครับแต่ครั้นี้มันไปครั้งที่สอง พอพอทางน้องซันเนี่ย ไปแจ้งคงแจ้งความเรียบร้อยมีสื่อมวลชนทำข่าวแล้วก็ไปออกรายการดังๆทางทีวีนะผู้ตายก็โฟนอินเข้ามาในรายการด้วยก็ยอมรับว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นไม่ถูกต้องไม่เคยคิดที่จะยึดบ้านยึดช่องอะไรเขา นะครับแล้วก็พร้อมจะออกไปนะพิธีกรในรายการดังๆเขาก็ช่วยในการเจรจาพี่น้องสื่อมวลชนก็คงทราบ เราจะเห็นได้ว่าเราไม่ได้มีการกดดันอะไรแต่อย่างไรเลย เพราะฉะนั้นการที่ทนายความคู่กรณีพูดอย่างนี้เป็นการเขาเรียกอะไรเป็นการพูดที่ไม่มีความรับผิดชอบเลยนะครับนะเราเป็นทนายความเนี่ยเราจะต้องนึกถึงบาปบุญคุณโทษ ศีลธรรม นะ เราควรจะถามกลับไปเขาว่าทุกวันนี้ผู้ตายถึงแก่ความตายเพราะเขาหรือเปล่า นะคุณไปแนะนำให้ให้ทางครอบครัวเขาเนี่ยบุกรุกเข้ามาในบ้านเป็นครั้งที่สองหรือเปล่าเอาป้ายที่มีข้อความว่าบ้านนี้เป็นของอ่าอ่านางศรีพันธ์แล้วมาติดแนะนำให้เขาตัดกุญแจเข้ามาในบ้านหลังนี้หรือเปล่านะทนายแบบนี้ถือว่าเป็นทนายที่มีคุณธรรมไหม นะครับผมถามกลับไปนะว่าวันนี้ลูกความคุณตายเนี่ยเพราะตัวคุณเองหรือเพราะสื่อ ก็อยากจะฝากว่าตายเพราะใครพวกคุณเป็นคนแนะนำให้เขาบุกรุกมาครั้งที่สองใช่ไหมเพราะว่าทนายความคนแรกชุดแรกเนี่ยก็เจรจาไกล่เกลี่ยกันเนี่ย นะมันก็จะจบอยู่แล้ว นะ เขาก็ไม่ทนายคนเดิมเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้ทางทางผู้บุกรุกเนี่ยหรือผู้ตายที่สู้คดีนะเขาเจรจาไกล่เกลี่ยเจรจาต้องไม่รู้กี่ครั้งถูกไหมสิงหากันยาตุลาเยอะแยะมากมายค่าเสียหายจะจบอยู่แล้ว วันดีคืนดีไปเปลี่ยนทนายความใหม่ ผมก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าทนายความคนใหม่เป็นคนแนะนำให้เขามา บ้านหลังนี้หรือไม่เพราะผมได้คุยกับสามีผู้ตายก็ทำนองว่าเขาเชื่อทนายความคนใหม่ ผมยังฝากไปถึง ทนายความทุกท่านนะครับว่าการเป็นทนายความเนี่ย ต้องคำนึงถึงจรรยาบรรณในวิชาชีพต้องนึกถึงบาปบุญคุณโทษไม่ใช่ว่าเราจะแนะนำอะไรไปเรื่อยเช่น รับสารภาพกับผมเลยว่าเขาเขาไม่ต้องการที่จะครอบครองปรปักษ์ นะสามีคนตายเนี่ยมาหาผมเขาไม่ต้องการแต่ทนายก็ไปยุให้เขาสู้แบบนี้มันมันเหมาะสมไหมล่ะ
เขาบอกเขามีพยานด้วยครับ
พยานที่ไหนไม่มีและวันนั้นเนี่ยวันที่สามีผู้ตายมาหาผมเนี่ยผมเปิดสำนวนผมให้ดูเลยนะ ว่าเนี่ยที่ทนายความคุณยื่นคำร้องที่จะไปยึดบ้านของอากูเนี่ยเปิดทีละแผ่นเลยปีห้าสามมีไหมไม่มีห้าสี่มีไหมห้าห้ามีไหมห้าหกมีไหมห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าไม่มีเลยนะครับที่เขาพูดอ่ะสิบสามปีอ่ะมาปีปีหกศูนย์เท่านั้นผมก็ให้คุณพลกิจดูเลยว่ามันไม่มีหลักฐานเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ฝากทนายความคู่กรณีนะครับว่าจะทำอะไรเนี่ยนะจะแนะนำคดีความเรื่องอะไรต่างเนี่ยให้นึกถึงคุณธรรมจริยธรรมในวิชาชีพ นะเนี่ยนะครับผมได้คุยกับทาง สามีของผู้ตายเนี่ยเขาก็บอกเขาเชื่อทนายความ
อืม
นะทำนองว่ามั่นใจเลยสามารถที่จะเอาบ้านเนี่ยเป็นของตัวเองได้ นะผมก็เปิดสำนวนให้ดูเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ท่านถามว่าเป็นการหลอกเงินลูกความหรือไม่เนี่ยผมว่า ให้พี่น้องประชาชนคิดดูเองแล้วกัน นะผมไม่อยากจะไปแสดงความคิดเห็นก็ลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าพยานหลักฐานมันไม่มีเนี่ย เราควรจะแนะนำให้เขาสู้คดีไหมไปยึดบ้านชาวบ้านไหม นะเออนะว่าการการให้ความรู้ทางกฎหมายแบบนี้มันเหมาะสมไหมก็พี่น้องประชาชนตัดสินดู นะครับแล้วถ้าเกิดลูกความเขาเนี่ยที่บุกรุกมาในบ้านของลูกความผมเนี่ยบ้านอากูเนี่ยถ้าติดคุกขึ้นมาเนี่ยเขาจะรับผิดชอบยังไงเพราะคนที่ติดคุกน่ะ คือจำเลยนะ มันไม่ใช่ไม่ใช่ทนายความครับ
แล้วอ่าอย่างนี้มันจะเข้าข่ายผิด
ป่วยแบบพี่ด้วยนะคะอ่าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
คุณคุณซันครับหลังจากเขาส่ง
ครับก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะฮะ วันนี้ผมทนายเดชาในฐานะทนายความของอากูนะครับแล้วก็น้องซัน ซึ่งเป็นหลานชายนะฮะแล้วก็ทนายกุ้งทนายนวยพรนะครับก็อยากจะแถลงข่าวเพราะว่าวันนี้ ได้มีคู่กรณีท่านหนึ่ง นะครับ ได้ ฆ่าตัวตายนะครับทางเราก็มีความรู้สึกเสียใจนะฮะต่อการถึงแก่ความตายหรือการเสียชีวิตของเขานะฮะนะครับแล้วก็ทางอากูเนี่ยก็ได้แจ้งมายังผมนะครับ ว่าอโหสิกรรมให้กับผู้ตายนะฮะแต่มันมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องที่ทนายความของ ผู้ต้องหาและทนายความผู้ตายเนี่ย มีการให้สัมภาษณ์สื่อในเชิงใส่ร้ายอากู ใส่ร้ายผมแล้วก็ใส่ร้ายสื่อมวลชนทำนองว่า อากูแล้วก็ ทีมงานทนายเดชาแล้วก็สื่อมวลชนเนี่ย เหมือนร่วมมือกันใช้สื่อมวลชนเนี่ยนะครับไปกดดัน นะครับจน ผู้ตายถึงแก่ความตายอันนี้เราปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวจะให้ทาง หลานชายอากูซันพูดถึงเรื่องผู้ตายแล้วก็เรื่องคดีความต่างๆสั้นๆนะครับ ว่าเรามีความรู้สึกยังไงอะไรวันนี้นะครับที่เขามาผูกคอตายอะไรเนี่ยนะครับ
ก็ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจให้
ครับพูดดังๆดังๆไม่เป็นไรมองรู้เลย
ครับผมก็ก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจกับทางผู้เสียชีวิตนะครับ แล้วก็คุณเอ๋แล้วก็ญาติญาติพี่น้องเขานะครับผม ก็เรื่องแบบเนี้ยเอาจริงก็ไม่อยากให้มีใครเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ คือทางเราเนี่ยก็ พร้อมที่จะรอเจรจาหรือรอไกล่เกลี่ยกันที่ชั้นศาลอะไรเงี้ยครับ แต่คือเราก็ไม่ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนหน้านี้ครับผม ก็แล้วที่ทาง ทนายฝั่งนั้นกล่าวโทษฝั่งเราว่าเราแบบเออแบบใส่ร้ายอะไรเงี้ยครับ ก็เหมือนพยายามจะใช้อำนาจสื่ออะไรเงี้ยก็ เอาจริงผมว่ามันก็ไม่ค่อยโอเคเหมือนกันครับ คือเพราะว่า ทางฝั่งผมเนี่ยก็รู้สึกไม่โอเคเหมือนกันเพราะว่ามันมีผู้เสียชีวิตมาเนี่ยเราก็ไม่โอเคเหมือนกันครับ ครับผม
นะครับ มีอะไรอยากถามได้เลยนะ
ความคืบหน้าของคดีเนี่ยล่าสุดมันไปถึงชั้นไหนฮะหลังจากที่ไปอัยการตั้งแต่รอบวันนั้น
ก็พนักงานอัยการก็จะมีการ นัดเพื่อที่จะพาตัวผู้ต้องหาทั้งห้าคนนะในคดีแรกบุกรุกครั้งที่หนึ่งมีผู้ต้องหาห้าคนรวมทั้งผู้ตายด้วยไปพบในวันที่
วันที่หกมีนาคม
หกมีนาคมที่จะถึงนี้เก้าโมงเช้านะฮะนะครับอันนี้คดีแรกนะครับนะครับคราวนี้เมื่อผู้ต้องหา เสียชีวิตไปหนึ่งท่าน นะสิทธิ์ในการดำเนินคดีอาญาของพนักงานอัยการก็สิ้นสุดไป นะครับเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาครับ
การนัดวันที่หกมีนาคมเนี่ยฮะทางฝั่งของคู่กรณีเนี่ยคือหมายถึงว่าทิศทางของคดีเนี่ยเขาจะต้องถูกดำเนินคดีหรือว่ามีความผิดอะไรยังไงเลยไหมฮะ
ก็คู่คู่กรณีห้าคนเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วคนหนึ่งจบไปแล้วคราวนี้พนักงานอัยการก็จะมี มีการออกคำสั่งออกมาทั้งหมดสามแบบ อันแรกอาจจะสั่งฟ้องนะครับทั้งหมดนะครับอันที่สองก็อาจจะสอบเพิ่มเติมอันที่สามคือสั่งไม่ฟ้องเพราะฉะนั้นแนวทางในการใช้ดุลพินิจในการออกคำสั่งก็จะมีสามแบบ นะครับในคดีแรกที่มีผู้ตายในคดีนี้เป็นผู้ต้องหาด้วยคนหนึ่งครับ
คิดว่ามันจะเป็นความเครียดทำให้เขาคิดสั้นในครั้งนี้ได้เป็นไปได้ไหมครับ
เอ่อ เท่าที่ผมทราบนะฮะคุณพลกิจนะฮะขออนุญาตเอ่ยนามสามีของผู้ตายเนี่ยนะพร้อมกับสามีของคุณมาลีผู้ต้องหาคนเนี่ยได้มาพบกับผมนะครับและโทรศัพท์มาติดต่อกับผมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง เขาก็มีความเขาเรียกว่าสำนึกผิด นะในการบุกรุกเข้าไปในบ้านของอากูเนี่ยเขามาหาผมแล้วก็เขาก็ยินดีที่จะแสดงความรับผิดชอบด้วยการชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด ที่มาหาผมนะแล้วก็ติดต่อไปยังอากูก็ต้องการที่จะเข้าไปกราบอาอากูก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ย เขาพยายามหลายครั้งแล้วผมก็พยายามเป็นคนกลางในการคุยกับอากูอยู่นะฮะนะครับเรื่องค่าเสียหายเรื่องคดีอะไรต่างๆเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันยังไม่จบสิ้นเนี่ยก็ทำให้เขาเกิดความเครียดนะครับ
หมายถึงว่าก่อนที่เป็นข่าวหลังจากเป็นข่าวข่าวเริ่มซาลงก็คือมีความพยายามจากฝั่งนั้นก็คือมาพยายามไกล่เกลี่ยตลอดเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่ครับทางสามีของคนตายเนี่ยนะมาหาผมนะฮะนะครับแล้วก็มายกมือไหว้มาขอโทษอะไรต่างๆสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็เสียใจ นะครับ
ตัวเข้ามาเองหรือเปล่า
มาเองครับมา ผู้ตายไม่ได้มาสามีเขามา
อ่า
พลกิจมาแล้วก็สามีของคุณมาลีผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งมาครับ พยายามที่จะมา เยียวยาค่าเสียหายแล้วก็มาเสนอว่าเขาจะถอนคำร้องครอบครองปรปักษ์ ออกจากสารบบความนะฮะคนที่ร้องครอบครองปรปักษ์นี่ไม่ใช่ผู้ตายนะเป็นพี่สาวของผู้ตาย นะครับ เนี่ย
มันมีมันมีกรณีหนึ่งตอนเอ่อ เหมือนกับว่าตอนตอนที่เขามาไกล่เกลี่ยนะครับพี่
ครับ
เขามีการพูดถึงเอ่อคุณพานุมาตรนะครับว่าว่าคุณพานุมาตรแบบเครียดจนมีอาการ อย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่เขาเขาอ้างถึง
เอ อคุณพานุมาตรเนี่ยสามีเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องคุณพานุมาตรนะพูดถึงเรื่องที่ว่าเขาสำนึกในการกระทำแล้วก็ยินดีที่เยียวยาค่าเสียหายทั้งหมดแต่ว่าคุณพานุมาตรเนี่ยได้ติดต่อไปทาง น้องซันใช่ นะครับแล้วก็มีการส่งข้อความสุดท้ายก็มีอยู่นะแต่ผมก็ไม่ได้เอามาแสดงนะฮะ
คุณพานุมาตรเป็นคนส่ง
ส่งข้อความสุดท้ายว่าทำนองว่าทำบุญให้คนป่วยอะไรทำนองเนี้ยนะคือหมายถึงว่า เหมือนให้ยกโทษเขาอะนะข้อความเนี้ยมีเป็นเป็นแชทไลน์นะ
เป็นเป็นข้อความที่คนมาส่ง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 ไดเรกตรงให้ทาง
อ่าส่งมาก่อน ก่อนก่อนที่แกจะผูกคอตายเนี่ยนะเป็นข่าวในวันเนี้ย
ประมาณกี่วันครับ
ส่งมา ผมเพิ่งได้มาเช้านี่เองจากลูกน้องนะ อ่าส่งเป็นข้อความสุดท้ายทำนองว่าทำบุญให้คนป่วยเอ่อเหมือนทำนองว่าเขามีโรคประจำตัวอะไรอยู่เราเราไม่ทราบ นะครับเหมือนเหมือนทำบุญให้เขาอะไรเงี้ยเขาพยายามที่จะขอโทษ นะครับแสดงความจริงใจผู้ผู้ผู้ตายเนี่ยพยายามพยายามจะขอโทษ เหมือนให้อภัยเขาอะนะครับ
ตัดกลับไปที่ทางฝั่งของอากูกับกับคุณซันนี่คือเรามีเรามีแนวโน้มความคิดที่จะเจรจาไกล่เกลี่ยกันบ้างครับถ้าไม่เกิดกรณีนี้ขึ้นนะครับ
หมายถึงว่าถ้าเอ่อวันนี้ไม่ไม่มีผู้เสียชีวิตใช่ไหม
อ่าใช่
คือพวกผมตอนแรกก็กำลังแบบว่า เอ่อคุยกันอยู่ครับ ว่าจะเอาอย่างไรดีแล้วก็ เห็นว่าทางนั้นเขาก็จะไปเอ่อไปที่ศูนย์เอ่อเจรจาครับว่าจะยื่นเรื่องขอเจรจาพวกเราอย่างเงี้ยครับ ก็แล้วทางนั้นเขาก็บอกว่าจะ ถอนฟ้องถอนฟ้องคดีที่ฟ้องปรปักษ์มาครับ ก็แต่ก็ทางเราก็ตรวจสอบตลอดก็ยังไม่ได้ถอนเขาบอกว่าจะถอนก่อนเจรจาด้วยซ้ำเพราะว่าเขา เหมือนเขาสำนึกผิดทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ทางทางเราตรวจสอบมาก็ยังไม่ได้ถอน แล้วก็เหมือนว่าก็ยังพยายามเหมือนทางนั้นเขาก็พยายามจะติดต่อมานะครับแต่คือทางเราก็ยังพูดก็พูดตรงๆว่าก่อนหน้านั้นก็ยังโกรธอยู่ เพราะว่าบุกรุกบุกรุกมาซ้ำซ้อนเนี่ยครับ คือทางอากูทางพวกผมก็เอาจริงก็ยังโกรธอยู่นะตอนนั้นนะครับแต่ตอนนี้ก็ มันมันผ่านจุดนั้นมาแล้วครับก็เดี๋ยวเรื่องนี้ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีครับพี่ ครับ
ย้อนไปทางฝั่งเมื่อเช้ามีทนายความของฝั่งตรงข้ามครับอีกคู่กรณีก็
อืม
ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแล้วก็มีการพาดพิง ทางพี่เดชาว่า
อืม
มีการเอาสื่อเป็นตัวนำ
อืม
ในการกดดันในการให้อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
ชี้แจงหน่อยครับพี่
คือคืออย่างเงี้ยคือเรื่องเนี้ยเรื่องราวเนี่ยนะครับทางน้องซันกับน้องอายเนี่ยตอนที่ก็มีเรื่องใหม่ๆนะ เขาก็ไปร้องเรียนสื่ออยู่แล้ว ร้องร้องเรียนทุกช่องที่มาเนี่ยเขาก็แจ้งไปทั่วนะครับพอหลังจากร้องเรียนสื่อเรียบร้อยหลังจากนั้นก็มาหาผม นะครับนะผมก็ มาดูหลักฐานต่างๆเนี่ยเราก็ดูแล้วมันเป็นลักษณะของการบุกรุกเข้ามาในบ้านคนอื่น นะครับเราก็ ให้เขาไปแจ้งความ แล้วเสร็จแล้วก็ให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายห้าคนรวมทั้งผู้ตายด้วยเพราะฉะนั้นการร้องเรียนสื่อมวลชนเนี่ยผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนและประชาชนทุกท่านนะมันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าถ้าเราไปแจ้งความปกติเนี่ย ตำรวจเนี่ยทำงานช้า มันเป็นที่รู้อยู่แล้วทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นการการร้องเรียนสื่อมวลชนเนี่ย ซึ่งเป็นปากเป็นเสียงเนี่ยเป็นเรื่องที่ปกติเป็นการใช้สิทธิ์โดยชอบแล้วก็ตอนที่เขามีการไป ดำเนินคดีครั้งแรกเนี่ยมันก็เป็นข่าวก็ก็เหมือนกับการนำเสนอข่าวปกติ นะครับแต่ครั้นี้มันมีครั้งที่สอง พอพอทางน้องซันเนี่ย ไปแจ้งคงแจ้งความเรียบร้อยมีสื่อมวลชนทำข่าวแล้วก็ไปออกรายการดังๆทางทีวี นะผู้ตายก็โฟนอินเข้าไปในรายการด้วยก็ยอมรับว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นไม่ถูกต้องไม่เคยคิดที่จะยึดบ้านยึดช่องอะไรเขา นะครับแล้วก็พร้อมจะออกไปนะพิธีกรในรายการดังๆเขาก็ช่วยในการเจรจาพี่น้องสื่อมวลชนก็คงทราบ เราจะเห็นได้ว่าเราไม่ได้มีการกดดันอะไรแต่อย่างไรเลย เพราะฉะนั้นการที่ทนายความคู่กรณีพูดอย่างเงี้ยเป็นการเขาเรียกอะไรเป็นการพูดที่ไม่มีความรับผิดชอบเลยนะครับนะเราเป็นทนายความเนี่ยเราจะต้องนึกถึงบาปบุญคุณโทษ ศีลธรรม นะ เราควรจะถามกลับไปเขาว่าทุกวันนี้ผู้ตายถึงแก่ความตายเพราะเขาหรือเปล่า นะคุณไปแนะนำให้ให้ทางครอบครัวเขาเนี่ยบุกรุกเข้ามาในบ้านเป็นครั้งที่สองหรือเปล่าเอาป้ายที่มีข้อความว่าบ้านนี้เป็นของอ่าอ่านางศรีพันธ์แล้วมาติดแนะนำให้เขาตัดกุญแจเข้ามาในบ้านหลังนี้หรือเปล่านะทนายแบบนี้ถือว่าเป็นทนายที่มีคุณธรรมไหม นะครับผมถามกลับไปนะว่าวันนี้ลูกความคุณตายเนี่ยเพราะตัวคุณเองหรือเพราะสื่อ ก็อยากจะฝากว่าตายเพราะใครเพราะคุณเป็นคนแนะนำให้เขาบุกรุกมาครั้งที่สองใช่ไหมเพราะว่าทนายความคนแรกชุดแรกเนี่ยก็เจรจาไกล่เกลี่ยกันเนี่ย นะมันก็จะจบอยู่แล้ว นะ เขาก็ไม่ได้ทนายคนเดิมเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้ทางทางผู้บุกรุกเนี่ยหรือผู้ตายให้สู้คดีนะเพราะเจรจาไกล่เกลี่ยเจรจาต้องไม่รู้กี่ครั้งถูกไหมสิงหากันยาตุลาเยอะแยะมากมายค่าเสียหายจะจบอยู่แล้ว วันดีคืนดีไปเปลี่ยนทนายความใหม่ผมก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าทนายความคนใหม่เป็นคนแนะนำให้เขามาบ้านหลังนี้หรือไม่เพราะผมได้คุยกับสามีผู้ตายก็ทำนองว่าเขาเชื่อทนายความคนใหม่ ผมยังฝากไปถึง ทนายความทุกท่านนะครับว่าการเป็นทนายความเนี่ย ต้องคำนึงถึงจรรยาบรรณในวิชาชีพต้องนึกถึงบาปบุญคุณโทษไม่ใช่ว่าเราจะแนะนำอะไรไปเรื่อยเช่น คดีเนี้ยมีการบุกรุกครั้งแรกออกไปเรียบร้อยแล้ว เขายึดบ้านยึดช่องของเขากลับมาแล้ว ไม่ควรไปแนะนำให้เขาบุกรุกเข้ามาเป็นครั้งที่สองมันก็จะเกิดคดีความขึ้นมาและถ้าทำผิดแบบเนี้ยมันก็จะมีการลงโทษสถานหนักเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากถึงทนายความนะครับว่าต้องมีคุณธรรมศีลธรรมคุณธรรมต้องนำกฎหมาย ฝากไปด้วยนะฮะแล้วก็สื่อมวลชนเนี่ยไม่ใช่เครื่องมืออะไรของผมนะและนักข่าวทุกช่องนะที่มาช่วยเหลือน้องซันอากูเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียง เพราะการไปบุกรุกหรือแย่งบ้านคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ นะและเป็นประเด็นสาธารณะเพราะทุกวันเนี่ยตามหมู่บ้านต่างๆมีบ้านร้างเยอะ ถ้าเกิดได้ทนายความที่ไม่มีคุณธรรมนะสมมุตินะ ก็จะไปแนะนำให้คนไปบุกรุกบ้านคนอื่นมันก็จะเกิดความไม่สงบในบ้านเมืองเพราะฉะนั้นการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนเนี่ยเป็นการนำเสนอข่าวปกตินักข่าวไม่ได้ไปบีบคั้นจนผู้ตายถึงแก่ความตายอันเนี้ยสิ่งที่ผมแถลงข่าววันนี้อยากจะบอกอยากจะบอกพี่สังคมนะครับ
แต่เมื่อเช้าจากการที่ได้เขาได้คุยกับสื่อมวลชนนะครับเขาบอกว่าเขาเขาฟังแล้วเขาบอกยังมีช่องทางกฎหมายในการที่จะต่อสู้
ครับ ก็มันเป็นซะอย่างนี้นะครับนะ ก็ทนายก็เป็นซะอย่างนี้ลูกความก็ยังมารับสารภาพกับผมเลยว่าเขาเขาไม่ต้องการที่จะครอบครองปรปักษ์ นะสามีคนตายเนี่ยมาหาผมเนี่ยเขาไม่ต้องการแต่ทนายก็ไปยุให้เขาสู้แบบนี้มันมันเหมาะสมไหมล่ะ
เขาบอกเขามีพยานด้วยครับ
พยานที่ไหนไม่มีและวันนั้นเนี่ยวันที่สามีผู้ตายมาหาผมเนี่ยผมเปิดสำนวนผมให้ดูเลยนะ ว่าเนี่ยที่ทนายความคุณยื่นคำร้องที่จะไปยึดบ้านของอากูเนี่ยเปิดที่ละแผ่นเลยปีห้าสามมีไหมไม่มีห้าสี่มีไหมห้าห้ามีไหมห้าหกมีไหมห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าไม่มีเลยนะครับที่เขาพูดอ่ะสิบสามปีอ่ะมาปีปีหกศูนย์เท่านั้นผมก็ให้คุณพลกิจดูเลยว่ามันไม่มีหลักฐานน่ะ เพราะฉะนั้นก็ฝากทนายความคู่กรณีนะครับว่าจะทำอะไรเนี่ย นะจะแนะนำคดีความเรื่องอะไรต่างเนี่ยให้นึกถึงคุณธรรมจริยธรรมในวิชาชีพ นะและจนจนถึงวันนี้ นะคู่กรณีหรือลูกความของท่านเนี่ยถึงแก่ความตายเพราะความเครียดเนี่ย เนี่ยท่านท่านต้องออกมาร่วมรับผิดชอบหรือเปล่า ท่านต้องรับผิดชอบไหมเพราะท่านไปแนะนำเขาแบบนั้นหรือเปล่าจนเป็นที่มาจนเขาต้องเอ่อเครียดเพราะกลัวติดคุกติดตารางเพราะโดนสองคดีนะคดีนะอย่างคดีแรกเนี่ยเขาบุกรุกมาในบ้านท่านก็บอกว่ามีทางต่อสู้จะสู้ยังไงหลักฐานมันชัด นะแล้วเขาก็สามีคนตายเนี่ยเขาก็บอกผมเขาก็ยินดีที่จะรับสารภาพถ้ามันไม่ติดคุกรอการลงโทษเขาก็ยินดีเข้ามาหาผม เขาก็แสดงความสำนึกนะแต่ ทนายความบางคนเนี่ยกลับไปแนะนำแบบนั้นน่ะนะไปให้เขาสู้เขาเกิดความเครียดเขาก็กลัวจะติดคุกเพราะบุกรุกเนี่ยโดยร่วมกันกระทำความผิดสองคนขึ้นไปเนี่ยจำคุกห้าปียอมความไม่ได้ ลักทรัพย์ห้าปี นะทำให้เสียทรัพย์อีกสามปีรวมเป็นสิบสามปีเนี่ยคุณได้ผมยังบอกเลยนะครับบอกไปยังสามีผู้ตายเนี่ยว่าคุณลองไปปรึกษาสภาทนายความ นะซึ่งเป็นหน่วยงานกลางหรือสำนักงานช่วยเหลือของสำนักงานอัยการสูงสุด นะไปหาโฆษกอัยการก็ได้ไปหาสภาทนายความลองไปดูซิว่าคดีเนี่ยมันจะไปไหวไหมนะถ้าดูแล้วเขาเขาทำผิดจริงหรือเขาผิดพลาดไปแล้ว เราก็ควรจะแนะนำให้เขาสำนึกและรับสารภาพแล้วเยียวยาผู้เสียหายนะนี่เขาเรียกว่าทนายความที่ดีนะครับ
ในฐานะที่เป็นทนายความดูแล้วมันจะลักษณะหลอกเอาเงินลูกความหรือเปล่า
คือคดีนี้นะครับผมได้คุยกับทาง สามีของผู้ตายเนี่ยเขาก็บอกเขาเชื่อทนายความนะทำนองว่ามั่นใจเลยสามารถที่จะเอาบ้านเนี่ยเป็นของตัวเองได้ นะผมก็เปิดสำนวนให้ดูเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ท่านถามว่าเป็นการหลอกเงินลูกความหรือไม่เนี่ยผมว่า ให้พี่น้องประชาชนคิดดูเองแล้วกัน นะผมไม่อยากจะไปแสดงความคิดเห็นก็ลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าพยานหลักฐานมันไม่มีเนี่ย เราควรจะแนะนำให้เขาสู้คดีไหมไปยึดบ้านชาวบ้านไหม นะเออนะว่าการการให้ความรู้ทางกฎหมายแบบนี้มันเหมาะสมไหมก็พี่น้องประชาชนตัดสินดู นะครับแล้วถ้าเกิดลูกความเขาเนี่ยที่บุกรุกมาในบ้านของลูกความผมเนี่ยบ้านอากูเนี่ยถ้าติดคุกขึ้นมาเนี่ยเขาจะรับผิดชอบยังไงเพราะคนที่ติดคุกน่ะ คือจำเลยนะ มันไม่ใช่ไม่ใช่ทนายความครับ
แล้วอย่างนี้มันจะเข้าข่ายผิด จรรยาบรรณของทนายความจริยธรรมจะจะต้องมีการไปรอกับสภาทนายความด้วย
คือคือเรื่องจริยธรรมวิชาชีพหรือไม่เนี่ยเป็นเรื่องของคณะกรรมการมัญญาติ นะเป็นเรื่องของคณะกรรมการมัญญาติว่าจะพิจารณาอย่างไรและที่ผ่านมาทนายความคนเนี้ยก็พูดถึงเรื่องลูกความผมเนี่ย ตอนที่เข้าไปตัดกุญแจครั้งที่สองที่ไปกับทนายกุ้งเนี่ยก็พูดทำนองว่าเหมือนไปใช้อำนาจอะไร
อำนาจเถื่อน
อำนาจเถื่อน เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแบบเนี้ย
ละเมิดอำนาจศาล
เอ่อหาว่าลูกความผมทนายความผมใช้อำนาจเถื่อนในการเข้าไปตัดกุญแจบ้านตัวเองนะเพื่อจะกลับเข้าไปอยู่บ้านตัวเองบอกเป็นการใช้อำนาจเถื่อนไม่เคารพศาลละเมิดอำนาจศาลศาลยังไม่สั่ง เนี่ยนี่คือวิธีการ ให้คำปรึกษาทางกฎหมายของทนายความของคู่กรณีผมก็ไม่เข้าใจว่าการให้คำปรึกษากฎหมายแบบนี้มันมันมันควรไหม ทั้งๆที่บ้านของเราเองแต่บอกบอกบอกซันเนี่ยกับทนายกุ้งเนี่ยไปตัดกุญแจเข้าบ้านตัวเองเป็นการใช้อำนาจเถื่อนและไอ้ที่คุณเป็นทนายความแล้วแนะนำลูกความคุณให้บุกรุกมาในบ้านเขาเนี่ยตัดกุญแจเขาออกแล้วเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วเขาก็ไล่ออกไปเรียบร้อยแล้วคุณก็ไปแนะนำให้กลับมาอีกครั้งเนี่ยอย่างนี้มันเรียกว่าเถื่อนหรือถอยนะ นะอันนี้ก็ฝากไปถามทนายความเขา นะครับ
จะยื่นถึงสภาทนายความในกรณีนี้มันจะเข้าข่าย
ก็ก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นนะครับนะต้องแล้วแต่ตัวความว่าเขาจะพิจารณายังไงนะครับ อ่า
เคยมีไหมครับที่ที่แบบว่าในฐานะประสบการณ์ว่าความนี่แบบ
นะ
ทนายความว่าความให้ฝั่งจำเลยหรือผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยจนผู้ถูกกล่าวหาเสียชีวิต โดยโดยเหตุใดเหตุหนึ่งแล้วมันแล้วจะต้องมีการ ร้องเรียนเรียกร้องอะไรไหมมีมีบ้างไหม
ก็ เอ่อก็คดีนี้เป็นคดีแรกนะที่มีทนายความให้คำแนะนำแล้วเนี่ยแล้วก็ ทำไปทำมาเนี่ยลูกความตัวเองเครียดแล้วก็เสียชีวิตผมก็เคยเห็นคดีแรกนะ นะครับ อ่า นะครับ คืออยากจะฝากทนายความคู่กรณีนะทนายความของผู้ตายเนี่ยส่วนผู้ตายเนี่ยอย่าไปซ้ำเติมก็เลยเพราะเขาเสียชีวิตไปแล้วทางผมแล้วก็ทางอากูเนี่ยได้อโหสิโหสิกรรมไม่ติดใจอะไรผู้ตายนะอันนี้ก็ขอร้องว่าอย่าไปซ้ำเติมเขาแต่คราวนี้ทนายความเนี่ยคนเนี้ยควรต้องรับผิดชอบอะไรต่อลูกความไหม ในการให้คำแนะนำแบบนี้แทนที่คุณยังให้เขาไกล่เกลี่ยตกลงกันเลิกลากันไปเข้าไปอยู่บ้านเขาหกปีก็ชดใช้เยียวยากันไปวันนั้นเนี่ยสามีคนตายก็มาตกลงเยียวยาจะจบอยู่แล้ว นะครับแต่เราไม่รู้ว่ามีทนายความบางคนคนไหนก็ไม่รู้ นะกลับไปแนะนำให้เขาสู้คดีบอกว่ายังไงไงชนะแน่ นะครับมันชนะยังไงหลักฐานมันชัดชัดชัดเจนอยู่แล้ว นะหลักฐานดาวเทียมหลักฐาน Google Street อะไรต่างๆมันชัดเจนอยู่แล้วมันอยู่ไม่ถึง นะครับ
จะถามถามพี่สันนิดนึงในอนาคต อนาคต มีแนวโน้มที่จะเราจะขาย